เกษมบัณฑิตกับโรงเรียนกีฬาจังหวัดชลบุรีนะครับซึ่งผู้บรรยายก็จะมีทางคุณเบียร์นะครับณัฐวุฒิใจธรรมและเสร็จสิ้นพิธีการนะครับในการเริ่มการแข่งขันนะครับก็ในสัปดาห์ที่ 6 นะฮะวันนี้ทีมมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโรงเรียนนะครับผู้ตัดสินให้สัญญาณเริ่มเกมนะครับ ฟุตบอลหญิงนะครับลีกสูงสุดเมืองไทยครับสัปดาห์ที่ 6 เกษมบัณฑิตได้เคลียร์ก่อนนะครับบุกจากนะครับได้หันหน้าหาประตู เปิดเข้าไปหลุดเดี่ยวแล้วครับจับบอลดีแล้วก็ลูกนี้ยิงโอ้โหโดนเหลี่ยมไม่ดีครับ
ภาธรครับ เนี่ยครับเพื่อนเนี่ยหยอดไปให้ดีแล้วนะครับการจนทัศน์พุ่มศรีครับจับจังหวะแรกแล้วบอลมันกระดอนสูงนี่แหละครับ ทำให้จังหวะยิงแล้วมันไปติดบล็อกด้วยนะครับ
จ่ายให้ตัวเติมครับเปิดโดยมณียาโอ้โหแล้วเข้าหรือเปล่าโอ้โหชนคานครับมงกระจอเอาข้ามคานเฉยเลยครับโอ้โห ระยะ6 หลาเนี่ยครับไม่น่าเชื่อครับ
แต่ไปหม่งใต้บอลครับดูกันอีกครั้งครับ นี่ครับจังหวะเปิดมาเนี่ยมันพุ่งเข้าหากรอบครับ คือถ้าต่ำกว่านี้เนี่ยเข้าประตูแน่ๆครับเพราะว่าผู้รักษาประตูเนี่ยไม่น่าจะทันแล้วนะครับและคนที่มาหม่งซ้ำเนี่ยเป็นอลิสาเสาธงใหญ่นะครับ โอ้เกือบจะทำประตูฉลอง วันเกิดวันนี้ได้นะครับอลิสาเสาธงใหญ่เกิดวันนี้พอดีเลย
วันนี้น้อง จะอายุครบ19พอดีนะวันนี้พอดีด้วยเกือบอีกแล้วครับ เล่นสั้นบ้างครับ คืนมาที่ธัญธรแต่เข้ากลางมาธัญธร ซัดเลยครับ ปัดไว้ได้อีกแล้วครับโอ้ต้องออกมีใครขวางก็เห็นทางบอลนะครับถือว่าได้พุ่งโชว์การเซฟสวยๆครับ
ครับ ใช่และคนยิงเนี่ยเป็นธัญธรเชื้อมั่นครับเป็น ผู้เล่นที่วางเท้า ยิงน้ำหนักดีมากครับทั้งลูกยิงไกลก็ลูกเซตพีซครับ แต่จังหวะนี้บอลมันห่างตัวไปหน่อยครับทำให้ ต้อง
ให้มาที่อริสาครับอริสามองแล้วก็จ่ายลูกนี้ทะลุช่องสวยครับหลุดไปแล้วก็ซัดด้วยซ้ายเรียบร้อยครับ1-0นะครับโดยจีรวรรณครับ
ขึ้นนำของเจ้าถิ่นครับเกษมบัณฑิตครับ คนจาก
นะครับอริสาจ่ายบอลเนี่ยทำให้ ไม่ต้องจับนะครับ
นะครับ หวดด้วยซ้ายเข้าไปครับอลิสาแต้มสกุลผู้รักษาประตูพยายามจะเข้ามาปิดมุมแล้วนะครับแต่ไปเปิดพื้นที่ทางด้านขวามือของตัวเองเยอะเลยครับ ธีรวรรณก็
สับเท้าเข้ามาแล้วก็ซัดลูกนี้ตรงกรอบด้วยครับแต่ว่าอตันตชารับได้นะครับไปตรง ลัคนาแล้วก็ไม่ได้เล่นแล้วครับจบเกมครึ่งแรกไปแล้วครับ
ก็จบครึ่งแรกไปนะครับเป็นมหา
เข้ากลางมาสวยครับเบิร์นจังหวะเดียวคืนมาว่างเลยครับมณียามีเวลานะครับได้ตั้งป้อมแล้วก็จะได้ครอสเปิดไปลูกนี้ปิ้นโอ้โหบอลมันเอาเขาจะเข้าเอาครับเอาเข้าเลยครับโอ้โหเจตนาจะเปิดนะครับบอลมันปลิ้นผิดเข้าประตูไปครับเดี๋ยวดูว่าเป็นเครดิตของคนเปิดหรือว่าประตูปัดเข้าประตูตัวเองนะครับ
ด้วยครับนี่ครับดูกันอีกครั้ง
คือถ้าทิศทางมันเข้ากรอบเนี่ยก็จะเป็นเครดิตของคนยิงนะครับคนเปิด
อาจจะฉลับด้วยนะครับอาจจะฉลับไปโดนตัวบล็อก แล้วบอลมันย้อยเข้ามาเนี่ยโอ้โหมันสุดปลายนิ้วจริงๆครับ
โอ้โหแบบนี้ เป็นเครดิตของมณียาแล้วครับ
เพราะบอลมันเข้ากรอบนะครับ
ใช่ครับ ปัดลูกนี้ไม่น่ามีอะไรนะครับ
นี่ครับ บอลมันย้อยเข้า ใต้สามเหลี่ยม
ไม่พ้นอันตรายนะครับธัญธรตั้งป้อมเปิดมาที่เสาไกลลงตรงนี้ลงพื้นแต่ไม่เข้ากรอบกับอาทิตยาโอ้โหบิดมากเกินไปครับ
โอ้ได้ลุ้น4จังหวะซ้อนๆเลยนะครับเจ้าถิ่นเกษมบัณฑิตแต่ไม่ได้ประตูที่3ครับ เดี๋ยวมาไล่เรียงกันในจังหวะภาพช้าครับนี่ครับจังหวะแรกเนี่ยเปิดลูกเตะมุมนะครับ ขึ้นมงแต่โดนเหลี่ยมไม่ดีครับ อันนี้เป็นจังหวะนะครับต้องดูว่าจะแก้ยังไงครับ น่าจะเล่นไม่ไหวแล้วครับ
ใส่บอลหน้าประตูแล้วก็ลูกนี้ซัดเลยครับเรียบร้อยครับ3-0นะครับลูก3มาได้จากอาทิตยาพรหมแก้วนะครับไปเลยครับ
ใช่ครับโอ้เนี่ยครับ ไปเหยียดเท้าเกี่ยวบอลไม่ติดครับกฤชกรนุ้ยสุวรรณครับแล้วบอลไปเข้าทางของอาทิตยา แต่พาบอลมา1จังหวะแล้วก็ซัดขวาเต็มข้อเข้าไปเลยครับ หมดสิทธิ์ที่จะป้องกันเลยครับอาทิชาจากนั้นก็หายไปเลยครับ
บอลมาไม่ถึงเลยนะครับ เข้าไปชนครับช็อตนี้ผู้ตัดสินบอกเป็นจังหวะเล่นต่อไปเลยครับยิงแล้วก็อุ้ย เข้าครับโอ้โหตีไข่แตกได้ครับ1-3มาแบบไม่น่าเชื่อแต่ว่าทำได้ครับ
เหลี่ยมเลยนะครับ
นี่ฮะเด็กสุดในทีมครับตัวนิดเดียวครับดูครับคุณผู้ชม แล้วเตะลูกนี้ใต้บอลนะฮะ แต่ตรงกรอบครับโอ้โหแล้ว นาตาชาที่ไม่ได้เซฟมาทั้งเกมเนี่ยพอต้องเซฟครั้งแรกก็ปัดไม่ออกครับ
ปัดโดนด้วยนะครับแต่ปัดแล้วบอลมันไม่ออกครับ โอ้โหระยะนี้ประมาณ20หลาถึง22หลาได้ครับ โอ้ทิศทางน้ำหนักดีเลยครับ
ถือว่าเป็นการวันนี้ถือได้แจ๋วนะครับมีประตูแล้วด้วย
ใช่ครับ
แล้วก็น้ำหวีดยาวมานะครับจบการแข่งขันครับสัปดาห์ที่6นะครับคู่ของมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตเอาชนะโรงเรียนกีฬาชลบุรีไปได้3-1ครับ
ครับก็ มาไล่เรียงผู้ทำประตูในเกมนี้ครับเป็น